Nekomata เป็นตัวละครประเภทโจมตีรุนแรงธาตุกายภาพ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายเข้าใจง่าย แต่ถ้าเรามี W-Engine ของประจำตัวหรือ M1 ก็จะเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดหน่อย วิธีการเล่นน้องแมวนั้นเราสามารถทำการโจมตีปกติไปเรื่อยๆได้เลย เข้าใจได้ไม่ยาก ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วน damage หลักๆของน้องแมวนั้นจะมาจากการหลบหลีกสวนกลับ และการใช้สกิลพิเศษ EX น้องแมวยังมี passive ที่สามารถ buff damage ให้ตัวเองได้อีกด้วยนะ แต่เงื่อนไขคือในทีมจำเป็นจะต้องมีตัวละครธาตุกายภาพ หรือฝ่ายเดียวกัน อย่างน้อย 1 ตัว สิ่งที่จะทำได้นั้นก็คือ ในระหว่างการต่อสู้ ถ้าศัตรูติดธาตุกายภาพจนเต็ม แล้วระเบิดเป็น Assault แบบนี้ทุกการโจมตีของน้องแมวก็จะแรงขึ้น จึงแนะนำว่าเมื่อติด Assault ให้เราใช้สกิลพิเศษ EX หรือสกิล Ultimate เพื่อให้น้องแมวทำ damage ได้สูงสุด หรือจะเป็นหลบหลีกสวนกลับก็ได้นะ สรุปง่ายๆเลย damage หลักๆของน้องแมวจะมาจากการใช้หลบหลีกสวนกลับ สกิลพิเศษ EX และสกิล Ultimate และการเล่น Nekomata โดยพื้นฐานก็มีเพียงเท่านี้ แต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมของ Nekomata ที่ใช้ W-Engine ประจำตัว Steel Cushion หรือน้องแมวที่มี Mindscape Cinema 1 หรือ M1 ที่เราเรียกกัน จะมีวิธีการเล่นที่เพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย คือเราจะโฟกัสการโจมตีศัตรูจากทางด้านหลังมากขึ้น แต่อย่างที่เรารู้กันศัตรูมักจะหันหน้าเข้าหาเราเสมอ ดังนั้นเราจะมาแชร์วิธีการที่จะให้น้องแมวอ้อมไปอยู่ด้านหลัง โดยไม่เสียเวลามากนัก นั่นก็คือการกดโจมตีปกติค้างไว้ น้องแมวจะอ้อมไปอยู่ด้านหลังศัตรูทันที จากนั้นเราก็เล่นไปตามปกติได้เลย หรือเราจะโจมตีปกติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้องแมวก็จะแวบไปด้านหลังเอง สรุปสั้นๆอีกครั้ง น้องแมวตัวเปล่า M0 ไม่มีประจำตัว จะเน้นการหลบหลีกสวนกลับ ส่วนน้องแมวที่มี M1 หรือใช้ W-Engine ประจำตัว Steel Cushion หรือมีทั้งคู่เลย จะเน้นการโจมตีจากทางด้านหลังศัตรู และการเล่น Nekomata แบบเพิ่มเติมก็มีเพียงเท่านี้ ต่อมาเป็น W-Engine ชิ้นใดก็ตามที่มีค่า ATK อัตราคริ ความแรงคริ โบนัสความเสียหายกายภาพ หรือ buff การโจมตีปกติแบบหลบหลีกสวนกลับ ก็สามารถนำมาใช้ได้หมดเลย ส่วนที่แนะนำก็จะมีของประจำตัวของน้อง Nekomata และชิ้นอื่นๆตามภาพก็สามารถใช้ได้หมดเลย Drive Disc แนะนำเป็น 4 Woodpecker Electro บวกด้วย 2 Fang Metal หรือ 2 Hormone Punch ช่องที่ 6 เป็น ATK ช่องที่ 5 เป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ ช่องที่ 4 เป็นอัตราคริหรือความแรงคริ การเสริมพลังสกิล สกิล passive A ถึง F สามารถอัพได้หมดเลย ส่วนสกิลการโจมตีนั้น เราจะเน้นการอัพทั้งหมดเลยไปพร้อมๆกัน การจัดทีม เป็น Nekomata ตามด้วยตัว stun ตัวละครโจมตีรุนแรง Anomaly ธาตุกายภาพ ตัวป้องกัน หรือตัว support และก็ตามด้วยตัว support หรือตัวป้องกัน ส่วนใหญ่ตัวละครจะเน้นไปที่การ buff ตัวละคร Nekomata ตัวเดียว ตัวอย่างการเล่นแบบทีมนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนเลย พยายามให้ตัวละคร support หรือตัวละครป้องกันส่ง buff ต่างๆให้น้องแมวอยู่ตลอด หรือให้ตัว stun พยายาม stun ศัตรูให้ได้ แล้วให้น้องแมวเล่นไปตามปกติได้เลย
えい、回って回って、ジャンプ。逃げられないぞ。もうちょっと遊んであげるよ。はあ、よっ、いくよー。捕まえた。あんたに決めたぞ。
เมื่อเราจัดทีมพร้อมแล้ว ก็ให้น้องแมวไปฟาดหน้ามอนกันได้เลย